เราเริ่มต้นด้วยประเด็นแรกประเด็นนี้เลยแล้วกันนะครับก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกำแพงภาษีที่ทรัมป์เตรียมจะเก็บไทยและอีกหลายชาติทั่วโลกโดยล่าสุดนายโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศผ่าน Truth Social เพิ่มเติมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองครับซึ่งตรงกับเมื่อวานนี้ก็คือ 6 กรกฎาคมตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐว่าประเทศใดก็ตามที่ยืนอยู่กับนโยบายต่อต้านอเมริกาภายใต้กลุ่มความร่วมมือ BRICS จะถูกเรียกเก็บภาษีเพิ่มอีก 10% และจะไม่มีข้อยกเว้นจากนโยบายนี้โดยกลุ่มความร่วมมือ BRICS ถูกมองว่าจะตั้งเพื่อต่อสู้กับอิทธิพลของสหรัฐนะครับมีสมาชิกได้แก่บราซิลรัสเซียอินเดียจีนแอฟริกาใต้เอยิปต์เอธิโอเปียอิหร่านอินโดนีเซียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ขณะที่ซาอุดิอาระเบียก็ปรากฏชื่อเป็นสมาชิกของ BRICS เช่นกันนะครับมีการส่งผู้แทนเข้าร่วมเช่นกันแต่ว่าทางการซาอุดิอาระเบียเนี่ยดูเหมือนจะพยายามรักษาระยะห่างจากความร่วมมือนี้ขณะที่ประเทศไทยครับอย่างที่บอกว่าไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของ BRICS แต่เป็นประเทศหุ้นส่วนของ BRICS นะครับไทยมีสถานะเป็นประเทศหุ้นส่วนของ BRICS ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาซึ่งในปีนี้ก็คือ 2025 เนี่ยไทยจะได้เข้าร่วมการประชุมบางรายการในฐานะประเทศหุ้นส่วนเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนความร่วมมือของกลุ่ม BRICS โดยประเทศไทยเนี่ยนะครับได้รับการแจ้งจากรัสเซียในฐานะประธานกลุ่ม BRICS เมื่อปีที่แล้วคือ 2567 ว่าไทยจะเข้าร่วมเป็นประเทศหุ้นส่วนของ BRICS อย่างเป็นทางการตั้งแต่ 1 มกราคมปีนี้โดยการเข้าเป็นประเทศหุ้นส่วนของ BRICS จะเป็นการต่อยอดความร่วมมือระหว่างไทยกับ BRICS ซึ่งไทยได้เข้าร่วมกิจกรรมและการประชุมในกรอบของ BRICS Plus มาตั้งแต่แรกเริ่มเมื่อปี 2560 และจะเป็นการเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับประเทศสมาชิก BRICS ซึ่งเป็นประเทศตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาที่มีศักยภาพสูงโดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว นอกจากนี้การเข้าเป็นสมาชิกหุ้นส่วนของกลุ่ม BRICS ยังช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนระหว่างไทยกับประเทศสมาชิกและประเทศหุ้นส่วนด้วย โดยล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเองครับ เราได้ไปร่วมการประชุม BRICS ที่จัดขึ้นตอนนี้ที่ประเทศบราซิลนะครับโดยพรรคเพื่อไทยได้รายงาน พร้อมเปิดเผยภาพถึงการประชุมผู้นำ BRICS ครั้งที่ 17 ที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลที่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วโดยฝ่ายไทยผู้แทนไทยได้ส่งนางสาวจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนไทยร่วมประชุมกับผู้นำจากประเทศสมาชิก BRICS ประเทศหุ้นส่วนประเทศที่ได้รับเชิญมากกว่า 27 ประเทศทั่วโลกและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศเช่นเลขาธิการสหประชาชาติผู้อำนวยการใหญ่องค์การการค้าโลกเป็นต้น โดยได้ร่วมหารือเกี่ยวกับแนวทางการเสริมสร้างระบบพหุภาคีที่เอื้อต่อประโยชน์ร่วมของประเทศกำลังพัฒนาโครงสร้างทางเศรษฐกิจและการเงินโลกและแนวทางการส่งเสริมธรรมาภิบาลปัญญาประดิษฐ์ ในการนี้นางสาวจิราพรได้นำเสนอบทบาทของไทยในเรื่องการระดมทุนเพื่อการพัฒนาครับการปฏิรูปโครงสร้างสถาปัตยกรรมทางการเงินระหว่างประเทศและได้ผลักดันความร่วมมือระหว่างประเทศด้านปัญญาประดิษฐ์เพื่อแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติการฟอกเงินและอาชญากรรมทางดิจิทัลโดยในวันที่ 7 กรกฎาคมคือวันนี้ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีจิราพรมีกำหนดกล่าวถ้อยแถลงด้วยนะครับโดย BRICS เนี่ยมีความสำคัญทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศเพิ่มมากขึ้น โดยเป็นกลุ่มสมาชิกที่มีประชากรรวมกันจำนวนเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรโลกมี GDP รวมกันคิดเป็นร้อยละ 27.1 ของ GDP โลกและในปีนี้ IMF ประมาณการว่าเศรษฐกิจของกลุ่ม BRICS จะขยายตัวในอัตราร้อยละ 4.2 นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดแล้วก็เป็นการยืนยัน ว่าไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของ BRICS นะครับคือก่อนหน้านี้ตอนที่ประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาประกาศกร้าวว่าใครที่เลือกข้าง BRICS จะโดนภาษีเพิ่ม 10% แบบไม่มีข้อยกเว้นเนี่ยคำถามที่ตามมาก็คือแล้วสถานะของไทยมีความเสี่ยง ที่จะโดนเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน บางคนก็บอกว่าเอ๊ะไทยจะโดนหรอไทยไม่ใช่สมาชิก BRICS นะใช่ครับไทยไม่ใช่สมาชิก BRICS แต่ไทยเป็นประเทศหุ้นส่วนของ BRICS แล้วสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศก็อย่างที่เห็นนะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์พูดกว้างๆนะครับไม่ได้เจาะจงแค่ว่าใครก็ตามที่เป็นสมาชิกของ BRICS จะโดนนะ แต่บอกว่าประเทศไหนก็ตามที่ไปยืนอยู่ข้างกับ BRICS แล้วก็นโยบายต่อต้านอเมริกาของ BRICS ก็จะโดน 10% เพราะฉะนั้นถ้าตีความว่าไทยก็ไปอยู่เป็นประเทศหุ้นส่วนของ BRICS มีผลตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย เท่ากับว่าประเทศไทยจะมีความเสี่ยงเจอกำแพงภาษี 10% จากฝ่ายอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัมป์เพิ่มเติมไปในทันทีเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นท่าทีจากประธานาธิบดีทรัมป์ที่เอาเข้าจริงก็ทำให้ถูกอีกฝ่ายตอบโต้เหมือนกันว่าเอ๊ะประธานาธิบดีทรัมป์กำลังเล่นการเมืองอยู่หรือไม่ โดยฝ่ายจีนครับออกมาต่อต้านท่าทีของประธานาธิบดีทรัมป์ในครั้งนี้โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีน ระบุเลยว่าสหรัฐเนี่ยกำลังใช้มาตรการกำแพงภาษีที่สุดท้ายแล้วจะไม่เกิดประโยชน์กับใครเลย นี่ก็เป็นความเสี่ยงที่หนึ่งเป็นความเสี่ยงล่าสุดในวันที่ย้ำอีกครั้งนะครับเรายังหาตัวเลขสุดท้ายไม่ได้ ว่าสหรัฐจะเก็บภาษีไทยเท่าไหร่แต่ตัวเลขที่มีอยู่ตอนนี้ถ้าพ้น deadline 9 กรกฎาคมแล้วปล่อยให้มีผลถึง 1 สิงหาคมไทยจะโดนภาษี 36% คำถามในวันนี้ก็เลยชวนคุยกันนะครับว่าโอเค 36% เนี่ย หนึ่งก็ต้องดูว่าเรามีโอกาสที่จะไปโน้มน้าวอเมริกาให้ลดภาษีจากกำแพงเดิม 36% ลงได้ไหม ถ้ามองโลกในแง่ดีก็ดูจะมีแนวโน้มที่จะคุยได้เจรจาได้อยู่ แต่คำถามคือที่คุยได้ที่จะเจรจาได้เนี่ยจะลดจาก 36 เหลือเท่าไหร่ แล้วเราก็ตั้งเกณฑ์กันนะครับว่าเอ๊ะเท่าไหร่ที่ว่าเนี่ยมันจะมากกว่าหรือน้อยกว่า 20% ซึ่งเป็นตัวเลขที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศแล้วว่าจะเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากเวียดนามอยู่ที่ 20% ชวนคุยในประเด็นนี้นะครับแล้วก็เปิดโหวตกันต่อเนื่องตอนนี้145โหวตร่วมสนุกกับเราแล้วสัดส่วนยังประมาณเดิมเหมือนช่วงต้นรายการเลยครับคือ 84% มองว่าไทยน่าจะโดนเกิน 20% แน่ๆ 16% มองว่าน่าจะไม่เกินนะก็ชวนคุยนะครับดูจะเป็นการคาดการณ์หรือเอาเข้าจริงมันคือการทำนายการพยากรณ์เลยครับเพราะว่ายังต้องอาศัยการเจรจาอีกมากยังไม่ได้ตัวเลขสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้จะมีปัจจัยอะไรมาแทรกซึมแทรกเสริมให้ตัวเลขอัตราภาษีของเรามากหรือน้อยกว่าเดิมเข้าไปอีกหรือไม่ ทำนายพยากรณ์กันว่าจากสถานการณ์หน้างานณนาทีนี้ 4:47 น.ของวันที่ 7 กรกฎาคมเนี่ยทุกคนมองว่าเราจะถูกสหรัฐเก็บภาษีเกิน 20% หรือเปล่า แต่นี่ไม่ใช่แค่ความเสี่ยงเดียวนะครับที่ไทยกำลังต้องเผชิญกับมาตรการของสหรัฐ เพราะว่าอีกความเสี่ยงหนึ่งถูกเปิดเผยเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าไทยมีความเสี่ยงถูกสหรัฐเข้มงวดในการส่งออกชิปประสิทธิภาพสูงมายังประเทศไทยด้วยเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะแม้จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องกำแพงภาษีโดยตรงแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถูกนำไปหยิบยกเป็นข้อพิจารณา ในการกำหนดตัวเลขสุดท้ายในการเรียกเก็บภาษีเราของสหรัฐหรือเปล่าโดยเรื่องนี้สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานอ้างร่างเอกสารของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐที่ชี้ว่ารัฐบาลสหรัฐภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เตรียมแผนเข้มงวดการส่งออกชิป AI ซึ่งเป็นชิปประสิทธิภาพสูงจากบริษัทชั้นนำอย่าง NVIDIA มายังประเทศไทยรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือมาเลเซียด้วยนะครับ รายงานระบุว่าแผนดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของแผนจัดการความเสี่ยงที่ชิปประสิทธิภาพสูงอาจถูกลักลอบส่งไปใช้ในประเทศจีนซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐไม่ปรารถนาจนต้องออกข้อกำหนดห้ามผู้ผลิตชิปชั้นนำส่งออกชิป AI ประสิทธิภาพสูงไปให้กับจีน จากข้อมูลของ Bloomberg ที่ได้รับระบุนะครับว่าร่างเอกสารดังกล่าวเนี่ยพุ่งเป้ามายังไทยและก็มาเลเซียครับซึ่งเป็น2ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการประกอบหรือบรรจุภัณฑ์ โดยอาจบีบให้ทั้งไทยและมาเลเซียอยู่ภายใต้การควบคุมของกฎการแพร่กระจายปัญญาประดิษฐ์ที่ประธานาธิบดีทรัมป์ต้องการยกเครื่องใหม่จากรัฐบาลชุดก่อนทำให้การส่งออกชิปมายังสองชาติอาจต้องได้รับอนุญาตจากสหรัฐก่อน อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวที่เปิดเผยกับบลูมเบิร์กยอมรับนะครับว่าการเดินหน้านี้ยังไม่ถึงการตัดสินใจขั้นสุดท้ายและสามารถเปลี่ยนแปลงได้อีก ขณะเดียวกันมาตรการที่อาจบังคับใช้กับไทยและมาเลเซียอาจยืดหยุ่นในบางประเด็นได้ด้วยนะครับบลูมเบิร์กระบุว่ามาตรการที่จะบังคับใช้บีบไทยกับมาเลเซียเนี่ยมันอาจจะมีมาตรการที่ผ่อนปรนให้บริษัทที่มีสำนักงานใหญ่ในสหรัฐหรือชาติที่เป็นพันธมิตรส่งออกชิปมายัง2ประเทศนี้สามารถส่งออกมาได้โดยที่ยังไม่ต้องขอใบอนุญาตในช่วงไม่กี่เดือนแรกหลังกฎดังกล่าวบังคับใช้ นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ด้วยนะครับว่าหากผู้ผลิตชิปมีสายการผลิตในไทยหรือมาเลเซียอยู่แล้วเช่นอาจจะมีโรงงานประกอบหรือว่าอาจจะเป็นแค่การบรรจุภัณฑ์ ก็อาจจะยังสามารถส่งออกมาที่โรงงานในไทยหรือมาเลเซียได้ตามปกติอยู่ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกจับตาอย่างมากนะครับเพราะว่ามีหลายบริษัท เข้ามาลงทุนสร้าง Data Center หรือว่าศูนย์ข้อมูลเนี่ยก็เลยทำให้เวลามาสร้าง Data Center ก็เลยต้องนำเข้าชิป มาสร้าง Data Center แล้วจำนวนการนำเข้าชิปในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็อยู่ในสัดส่วนที่สูงขึ้นนะครับหรืออย่างกรณีมาเลเซียเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้ก็มีการจับตาเพราะกลายเป็นว่าพบกรณีที่สหรัฐกังวลครับคือการพบว่ามีการนำเข้าชิป แต่ว่าระบุไม่ตรงกับจุดหมายปลายทางที่แจ้งเอาไว้ สำนักข่าวบลูมเบิร์กติดต่อขอยืนยันข้อมูลจากหลายฝ่ายทั้งกระทรวงพาณิชย์สหรัฐที่ไม่ตอบสนองต่อการขอความเห็นนี้แต่ได้ให้ข้อมูลที่รัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐเคยย้ำว่าสหรัฐยังต้องการให้พันธมิตรซื้อชิปจากอเมริกาได้แต่ต้องใช้ในการทำงานกับผู้ให้บริการ Data Center และระบบคลาวด์ที่เชื่อมกับ Data Center ที่สหรัฐอนุมัติเท่านั้นเช่นเดียวกับท่าทีของรัฐบาลไทยและมาเลเซียนะครับที่บลูมเบิร์กรายงานว่าทั้งสองชาติไม่ตอบสนองหลังการขอความเห็นส่วนบริษัท NVIDIA ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นครับ นี่ก็เป็นความเสี่ยงอีกข้อหนึ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นะครับก็คือเรื่องของชิปก็อย่างที่บอกเลยครับไม่ใช่เรื่องที่พูดถึงกำแพงภาษีตรงๆ แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในข้อพิจารณาที่จะส่งผลบวกหรือลบกับอัตราภาษีสุดท้ายที่สหรัฐจะเก็บจากไทยก็ได้โดยความคืบหน้าเรื่องการบังคับใช้อัตราภาษีใหม่เนี่ยนะครับตามมาตรการกำแพงภาษีสหรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุว่าทางการสหรัฐจะเริ่มส่งจดหมายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปยัง 12-15 ชาติเพื่อแจ้งการเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าตามอัตราใหม่ครับผู้นำสหรัฐยอมรับว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เริ่มลงนามในจดหมายไปบ้างแล้วอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ได้ลงรายละเอียดว่ามีประเทศใดบ้างและอัตราที่จะถูกเรียกเก็บจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ อย่างไรก็ตามนายสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐเปิดเผยในการสัมภาษณ์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยระบุว่าอัตราภาษีใหม่เนี่ยจะมีผลบังคับใช้ในวันที่1สิงหาคมนะ ซึ่งแม้รัฐมนตรีคลังสหรัฐจะปฏิเสธนะครับว่าวันที่1สิงหาคมเนี่ยไม่ถือเป็นเส้นตายใหม่นะและชาติที่ยังไม่ได้ข้อตกลงเนี่ยก็ต้องเร่งมือภายใต้เส้นตายเดิมก็คือ9กรกฎาคมนี้แต่การบอกว่าสหรัฐจะเก็บภาษีใหม่ในวันที่1สิงหาคม มันก็ดูเหมือนเป็นการพูดไกลๆว่านี่เป็นการส่งสัญญาณให้หลายชาติที่ยังไม่สามารถตกลงกับสหรัฐได้มีเวลาในการเจรจากับอเมริกามากขึ้นนะครับโดยความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยหลังนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางไปเจรจาที่สหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนจะยอมรับว่าการหารือยังไม่ได้ผลสุดท้ายนั้นปรากฏว่าเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมนายพิชัยย้ำว่ากระแสข่าวว่าไทยจะถูกจัดเก็บอัตราภาษีที่ 18-36% ไม่เป็นความจริงนะครับเนื่องจากปัจจุบันทีมประเทศไทยยังไม่ได้ข้อสรุปว่าอัตราภาษีที่สหรัฐจะเรียกเก็บจากประเทศไทยนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ โดยการตัดสินใจอัตราภาษีทั้งหมดนี้ฝ่ายสหรัฐจะแจ้งผลภาษีอย่างเป็นทางการและแจ้งพร้อมกันขอให้รอผลอย่างเป็นทางการเท่านั้นนายพิชัยระบุว่าข้อเรียกร้องที่ต้องการให้เปิดเผยประเด็นการพูดคุยตนต้องเรียนอย่างตรงไปตรงมาว่าการพูดคุยทุกวันนี้และทุกนาทีเป็นการเจรจากับทุกทีมที่เกี่ยวข้องทั้งของฝ่ายสหรัฐและไทยซึ่งยังถือเป็นชั้นความลับที่เปิดเผยไม่ได้ตามข้อตกลงและมารยาทในการเจรจาเพราะมีข้อเจรจาที่ยังต้องพิจารณากันอีกแต่ยืนยันได้ว่าคณะทำงานปักธงเจรจาโดยยึดผลประโยชน์สูงสุดของประเทศเป็นสำคัญข้อตกลงจะต้องวินวินและยั่งยืนกับทั้งสองประเทศซึ่งผลลัพธ์ที่คาดหวังก็คือการทำให้ภาคเศรษฐกิจภาคประชาชนของประเทศไทยยังคงแข่งขันได้บนเวทีโลก ขณะที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานอ้างการเปิดเผยของนายพิชัยนะครับว่าประเทศไทยนั้นกำลังผลักดันเพื่อให้ได้อัตราภาษี 10% ซึ่งเป็นเรทที่ดีที่สุดพร้อมชี้ว่าถ้าไทยได้อัตราภาษีอยู่ที่ 10-20% ก็ยังเป็นจุดที่ยอมรับได้ส่วนในกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือได้ข้อตกลงแย่กว่าประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของฝ่ายไทยนะครับที่ออกมาพูดเรื่องการเดินหน้ามาตรการกำแพงภาษี ในการพยายามโน้มน้าวให้สหรัฐเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากไทยให้ได้น้อยที่สุด คุณพิชัยตามรายงานของบลูมเบิร์กเนี่ยบอกว่าดีที่สุดก็ 10% แน่นอนแต่ว่าตัวเลขที่คาดหวังเนี่ย ยังอยู่ที่ 10-20% นะ เพราะฉะนั้นก็ตรงกับคำถามที่เราชวนคุยในวันนี้แหละครับที่เราเอา 20% เป็นเกณฑ์แล้วก็ชวนคุยกันว่าเอ๊ะตกลงทุกคนประเมินยังไงถึงอนาคตที่สหรัฐจะเก็บภาษีไทยว่าจะเกิน 20% หรือไม่ เอ้า เล่าข่าวกันมาเรื่อยๆ18นาที215โหวตร่วมสนุกกันตอนนี้บอกว่าเกิน 81% ไม่เกิน 19% นะครับเดี๋ยวเราทิ้งโหวตนี้ไว้กันต่อแล้วก็สามารถร่วมสนุกกันได้จนถึงจบรายการนะครับเดี๋ยวจบรายการเราจะหยิบมาดูอีกรอบว่าทุกคนที่ดูอยู่คิดว่าทรัมป์จะเก็บภาษีไทยเกิน 20% หรือไม่
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.